สวัสดีครับ ก็มาพบกับเกม Honkai นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาพูดถึง Light Cone ที่ทำการแจกฟรีมาในกิจกรรมล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ ก็ ชื่อของ Light Cone นี้ก็เป็นของ Silver Wolf เนาะชื่อว่า Quick on the Door นะครับผมก็มี การเพิ่มอัพผิดมีการเพิ่มอัตราสร้างสถานะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่ แล้วก็หากผู้สวมใส่เนี่ยโจมตีถูกเป้าหมายที่มี debuff ลด def อยู่เนี่ยจะทำการฟื้นฟูฟื้นฟูพลังงาน แปด หน่วยนะฮะ การโจมตีนี่เนี่ยก็คือทั้ง skill แล้วก็ทางการโจมตีปกติเนี่ยก็คือนับหมดนะครับผมอ่ะโอเคครับผมหลายคนอาจจะงงนะว่ารับมาจากไหนนะฮะก็กดที่ เอฟ หนึ่ง สำหรับ พี ซี นะฮะหรือถ้ามือถือเนี่ยก็หาเอานะครับผมผมไม่เคยเล่นมือถือนะก็กดที่โหมดเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็เล่นโหมดให้เสร็จนะ มันก็ให้เรากดไอ้พวกนี้เนี่ย เอามาใส่จนกลายเป็น Light Cone นะเมื่อเราทำการอ่า รับ Light Cone เสร็จแล้วเนี่ยเรากดตรงนี้ก็ได้ครับผมหรือจะออกไปหน้าเมื่อกี้ก็ได้ก็กดที่ร้านค้าแล้วทำการซื้อคุกกี้ ทั้งหมดสี่อันนะก็ทำการขัดท่าได้ครับผม โอเคครับผมเมื่อ อ่ารู้คร่าวๆแล้วเราก็จะไปพูดถึงตัวละครที่ ดีอ่าที่ควรที่เหมาะกับการใช้ตัวนี้เนาะ Silver Wolf นะเหมาะอยู่แล้วอันนี้เรารู้อยู่แล้วครับผมแต่เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ทุกคนน่าจะมีกันแน่นอนก็คือน้องเพล่านะฮะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกชื่อผิดนะครับผมเริ่มระแวงแล้วฮะเกมนี้นะโอเคครับผมอ่ะเพล่าดียังไงฮะก็อย่างน้อยเพล่าเนี่ยก็จะมี skill หนึ่ง skill นะก็คือท่าไม้ตายนะครับผมที่ทำการลด def อ่าฝ่ายตรงข้ามที่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ
すべてわかりました。
ก็ถ้าหากเพล่า ulti ใส่ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแล้วมีแล้วเพล่าทำการโจมตีไม่จะเป็นการโจมตีปกติหรือ skill เนี่ยก็ได้ทำการฟื้นฟูทั้งหมดอ่าแปดหน่วยต่อรอบนะครับผมก็คืออ่าถือว่าคุ้มมากนะฮะเนี่ยแล้ว มีทั้ง passive ตัวเองเนี่ยถ้าเกิดใครปลด พวกแบบว่าอ่า skill passive พวกเนี้ยมันก็จะมีการช่วยเพิ่มฟื้นฟูนะ จะทำให้แบบว่าอ่าน้องเนี่ย ฟื้นฟูได้ดีขึ้นอีกครับผมก็คือ ulti บ่อยพูดง่ายเองนะฮะ คือเนี่ยปกติเห็นไหมก็คือเมื่อศัตรูเป้าหมายถูกจำอ่าถูกกำจัดเนี่ย อ่าตัวเพล่าเองจะฟื้นฟูห้าหน่วยนะฮะอันนี้คือไม่ไม่จำไม่จำกัดที่น้องเพล่าตัวเดียวนะฮะคือทีมเราฆ่าได้นะศัตรูตายปั๊บเราก็ฟื้นห้าห้าหน่วยทันทีเลยอะไรเงี้ย คือดีมากนะฮะบวกกับอ่า Light Cone ที่มาใหม่แบบเมื่อกี้นะก็คือใช้ได้ดีแบบโคตรๆเลยนะฮะแบบเป็นอะไรที่ combo นะอันนี้คือตัวละครที่ทุกคนน่าจะมีกันนะผมอีกตัวหนึ่งแซมโป้เนี่ยผมไม่มีนะฮะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันไม่มีนะก็ไม่มีแล้วนะฮะลบล้างผมมีตัวเดียวในดีเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยตอนเนี้ยโอเคก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง Silver Wolf ต่อเลยนะฮะก็เป็นการกดให้ดูอย่างนี้เลยนะฮะผมไม่ได้เปิดนะก็หลักๆเลยครับผม Silver Wolf เนาะก็จะมีการลด def นะผม อ่าเดี๋ยวนะ ผมหาก่อนเนี่ย passive ของน้องก็จะมีการอ่าทำให้เกิด bug สามประเภทคือลด เอ ที เค ลด def แล้วก็ลดความเร็วนะฮะทุกครั้งที่ Silver Wolf ทำการโจมตีเนี่ย อ่าจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ่า ปล่อย bug ออกไปใส่ศัตรูครับผมเป็นเวลาสาม turn นะฮะ แล้วลองคิดดูนะครับผมว่าไอ้นี่มันมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้ว Light Cone เมื่อกี้น่ะมันเติมเข้าไปอีก สี่สิบ ก็กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ทุกครั้งที่ Silver Wolf เนี่ยออก skill หรือออกมาแบบอ่าออกมาทำอะไรก็ได้ครับผม มันทำ damage อยู่แล้วแหละ จะทำการปล่อย bug อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ออกหนึ่งทีปล่อย bug หนึ่งทีนะฮะ ได้ใช้ skill แบบเต็มที่แน่นอนครับผม ส่วนเรื่องถ้าไม่ตายเนี่ยอ่า ไม่ต้องสืบ เป๊ะๆครับผม <laughs> เพราะว่าลด def มาแบบชัดเจนนะฮะ มีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ def ของศัตรูอ่ะที่กำหนดนะฮะ ลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นเวลาสาม turn เลยนะ โอ้โหสาม turn เลยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม คิดดูดินะ <laughs> เยอะนะฮะ นี่น่าจะเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะฮะ นี่ยังไม่ได้ up นะ ถ้า up นี่น่าจะมีเพิ่มอีกนะฮะ ซึ่งผมไม่มีนะ ไม่รู้จะมัน up ไปเท่าไหร่นะ แต่แค่นี้ก็คืออ่าทั้ง damage ทั้งการลด def เนี่ยคือสูงมากอยู่ละ ก็คือแบบ Light Cone ก็เป็นอ่าช่วยส่งเสริมนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้หลุมหลุมดำเนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสที่จะไม่ติดเนี่ย ก็ลืมไปได้เลยฮะ เพราะเราเติมอัดเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยฮะร้อยกว่า ติดแน่นอนครับผม แล้วก็เรื่อง skill อ่าต่อสู้ของ Silver Wolf เนี่ยมันมันยาวมากนะ ผมไม่พูดเยอะแล้วกันนะ งั้นเรามาดูที่เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ มันบอกว่ามีโอกาสพื้นฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่จะเพิ่มจุดอ่อนประเภทเดียวกันให้อ่าที่ฝ่ายตัวเองมีส่งไปให้ฝ่ายตรงข้ามนะ สมมติอ่าที่เรามีไฟเนาะ มันอาจจะทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยแพ้ไฟอะไรทำนองนี้ครับผม แต่ส่วนที่ผมเห็นมามันแพ้ควอนตัมนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพ้ธาตุอื่นเป็นยังไงนะฮะ โอเค ผมพูดประมาณนี้ก็พอ จาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเติมไปอีก สี่สิบ ก็คือติดไปร้อยกว่านะฮะ แน่นอนครับผม ถ้าเกิดเราใส่ Light Cone ของ Silver Wolf เนี่ย ต่อให้เราไม่ต้องเปิดของประจำตัวของน้องเนี่ย เราใช้ของฟรีนะฮะ ทุก skill ที่ Silver Wolf พูดมาเนี่ย จะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยครับผมที่เห็นมาเนี่ยฮะ เนี่ยไม่ต้องไปนั่งดูอะไรมากครับผมเนี่ย อันนี้ก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมจะมีคนติดอ่าจุดอ่อนแน่นอน อันนี้ก็นะฮะติดลด def แน่นอน อันนี้ก็ติด bug แน่นอนทุกๆ turn ที่การออกมาโจมตีนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่า Light Cone ที่พูดถึงเนี่ยคือแบบโคตรดีนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำมาซะ แล้วก็เอามาใช้เลยฮะ ของโคตรดีนะครับผม เป็นของฟรีที่ดีโคตรๆนะ บอกไว้เลยอันเนี้ย โอเคผมก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับการอธิบายนะ ส่วนใครที่มีแซมปง sample เริ่มแบบมีตัวละครอื่นที่มากกว่าผมนะ ก็ลองไปอ่านดูนะผมว่ามันช่วยเสริมตรงไหนมั่งครับผม แต่ส่วนตัวที่ผมเห็นมาก็คือกับ Silver Wolf นี่คือแบบว่าโหดสุดๆเลยนะฮะ กับน้องเพล่านี่ก็ อืมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เป็นการเขาเรียกว่าส่งเสริมการฟื้นฟูเนาะ น้องเพล่าน่าจะ ulti ได้ถี่ขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดมีการใส่ฟื้นฟูเข้าไปอีกเนี่ยยิ่งหนักเลยครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ